ทุกคนเราเจอรีโวนะครับ หน้าไม่เหมือนใครเลยตัวนี้เป็นหน้า GR นะครับ ตัวออสเตรเลียแล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์ครับ โอ้โห ตัวจริงหล่อมาก
เอาเลยครับแล้วตอนนี้นะครับก็เริ่มขนแล้วโทษทีลูกไม่เขาชอบตรงนี้
นี่แล้วด้านหน้าของเราครับ เป็นล้อตัวใหม่แม็กบรรทุกหนักจาก Lenso ครับ ชื่อรุ่นว่า Giant XL7 นะครับ สวัสดีแฟนเพจเลนโซ่และเล่นไทยครับและพี่ๆชาวกระบะบรรทุกหนักครับ
เราเป็นลูกผู้ชายเอ่ยวาจาแล้วเราต้องทำ
วันนี้นิวอยู่กันที่งานเดอะแบกคอกซิ่งนะครับจังหวัด
ไม่ นี่ทีมคุณถอดรองเท้าแล้ว
ไม่ต้องถอดไหมเนี่ย
ไม่ต้องถอดแต่ถอดกางเกงได้นะถ้าอยากถอด
นครราชสีมาครับที่ตลาด เทิดไทยนี่ก็วันนี้เดี๋ยวเราพามาดูกิจกรรมต่างๆภายในงานแล้วก็ดูรถสวยๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับมีล้อตัวใหม่จากเลนโซ่ครับชื่อรุ่นว่า
3 2 1 เริ่มได้เอาละครับตอนนี้ครับเปิดมาแล้วเปิดแล้ว ขึ้นไปแล้วพี่เข้มขึ้นก่อนเลยวางแล้วครับ
Giant XL7 มาให้ทางบ้านได้ดูกันด้วย
ไม่หนักหรอกไม่รู้
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในงานกันหน่อยดีกว่าครับไป
จะแข่งทำไม
แฟนได้มาใช่ไหม
ไม่มาครับ
ไม่มีแฟน
แล้วนี่คือ
รอจอดรออยู่กันครับ
เอายุงกาดยุงตัวใหญ่มากเลยนะ
ใช่ครับ
พี่มาจากอำเภอไหนครับพี่
เมืองโคราชครับ
เมืองโคราชเลยเหมือนกันชื่อทีมอะไรครับเนี่ย
เจ๊การคาเฟ่ครับ ร้านเจ๊การครับ
เจ๊การเจ๊การ
เจ๊การ
อันนี้ก็เป็น
เจ๊การคนนู้น
ระหว่างที่จะรอ
เจ๊การปกติทำอะไรครับ
บรรทุกของนะครับ เป็นเกมกิจกรรม
พี่ทำอะไรครับ
เอาไว้ขึ้นท้ายรีโวคันนี้
เป็น ขับรถส่งของครับ
ส่งของมา
เริ่มได้
นี่เริ่มแล้วครับ
เอาเลยครับแล้วตอนนี้นะครับก็เริ่มขนแล้วโทษทีลูก ระวังวางเด็กครับ เอาละครับตอนนี้นะครับขนขึ้นไปแล้วนะครับนี่คือกระบะหรือว่าเรียกว่ารถคอกนะครับขนอย่าโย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 นนะอย่าโยนเดี๋ยวมันจะตกนะครับโอ้โห
โอ้พี่เขาโยนกันแบบ ชิวๆ สับปะรด
นะครับต้องระวังนิดนึงนะครับ
นี่
โอเค
โอ้ย
ไปครับขนไปเรื่อยๆตอนนี้ตะกร้าเริ่มเต็มรถครับแต่คนขนอยู่ข้างบนไม่ไหวนะเจ๊การ
ดูดิ อย่างชิว
ไม่ไหวนี่ไม่ไหว โอ้เอาละครับตอนนี้โอ้
เออ
ระวังด้วยระวังด้วย ระวังหน่อยเอาโอ้โหนี่คือมืออาชีพนะรู้ว่าเหล็กมันหายไปก็รีบเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้ต้องช่วยกันแล้วเริ่มวางแล้วต้องช่วยกันแล้วช่วยกันนะช่วยกันแล้ว
ไวอยู่นะ
ช่วยกันเร็วๆระวังมือไปปิดก่อนชูมือไปโอ้เวลาดีเวลาดีโอ้โห
ก็ผ่านไปแล้วกับอีกหนึ่งกิจกรรมครับในงานเดอะแบกคอกซิ่งจังหวัดโคราชครับเดี๋ยวเราไปดูล้อตัวใหม่กันหน่อยดีกว่าจาก Lenso นะครับเป็นล้อแม็กบรรทุกหนักครับชื่อรุ่นว่า Giant XL7 ครับไป
ไม่เขาชอบตรงนี้
นี่แล้วด้านหน้าของเราครับเป็นล้อตัวใหม่แม็กบรรทุกหนักจาก Lenso ครับชื่อรุ่นว่า Giant XL7 นะครับ
ได้พี่จับเลยพี่ก็จับกันใช่ไหม
รถเพลาลอยสามารถใส่ได้เลยนะครับตัวนี้มีสเปคขอบ 15 กว้าง 7.5 ครับสำหรับใครที่สนใจ
เขาชอบคนนี้เขาจำอยู่คืนนี้เขาจำไว้แล้ว
จำไปแล้วสาวแน่นอนใช่ไหม
อยากทำแบบว่าสายพอดีซุ้มอ่ะ
กูจำได้แล้ว
ตัวนี้ตอบโจทย์ครับออฟเซ็ต -40 ครับ
สาวสวย หมายถึง
สวยแน่นอน น้ำหนักเบาด้วยแล้วก็รองรับน้ำหนักได้วงละ2
สาวไปหาสาวสวย
ตัน 5 ครับ และ product อื่นๆในบูธของ Lenso นะครับนี่ตัวนี้เลยล้อ Lightech ครับมีทั้ง VT3 และ VT5 ครับตัวนี้เป็นขอบ 20 กว้าง 9.5 ครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่จาก Lenso ครับรีดด้วยอุณหภูมิต่ำแต่ได้ล้อที่เบาและแข็งแรงครับมี 2 รุ่นนะครับมี VT3 แล้วก็ VT5 ครับ นี่ อย่างสายซิ่งสำหรับใส่รีโวก็มีครับเป็นล้อ 5 รู 95G ครับตัวนี้เป็นเทคโนโลยี low pressure casting ครับ เบาแข็งแรงเหมือนกันแล้วก็ล้อรองรับบิ๊กเบรกครับ380มิลลิเมตร นอกจากนี้ครับเรายังมียางครับจาก Lenso ครับตอบโจทย์สายโตโยต้าหมดเลยไม่ว่าจะเป็นยาง D1CS ครับในส่วนของ
เอาเชิญนะ
Vios Yaris สามารถใส่ได้ครับ
ไม่ได้โดนผู้หญิงลูบหัวนมมานาน
ยาง D1 D1 SP และยาง Phoenix ครับ
นะ โอ้ ผู้หญิงคนนี้ก็มาลูบลูบ
นี่เป็นยางสายซิ่งของกระบะครับแล้วก็ยางสปอร์ตด้วย
ตั้งหมดแล้วนี่
โอ้โหสุดยอดเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่าว่า
โอ้ อ่ะให้ก็ได้ครับขอบคุณมากครับ อะไรครับพ่อ
รถที่ใส่ล้อ
มิวสิกมา
Giant ในงานมีคันไหนบ้างนี่เลยไปดูใกล้ๆกันหน่อย
ก็ต้องขอรางวัลชมเชย
นี่แล้วก็ด้านหน้าของเราครับเป็น Toyota Revo Z Edition ครับ
ขึ้นมารับ รางวัล อันดับที่ 2ก่อนนะครับ
สำหรับล้อคู่หน้านะครับเป็น Giant XL4 ครับ 5รู
เพราะว่าจะเป็นการประกาศนะครับรางวัลนะครับกับ
114 ครับ นี่สามารถใส่กับยางเดิมติดรถได้เลยนะ
เดอะแบกแท็กซี่อันดับที่ 1จะได้เงินรางวัลไป
ตัวนี้ก็เป็นล้อบรรทุกเหมือนกัน แล้วก็ด้านหลังครับคันนี้จะเป็นล้อ
10,000บาท
Giant XL1 คันนี้แปลงเพลามาละเป็นเพลาลอยครับนี่ขอบ 15 นะครับโอ้โหทรงดีทรงดี คือรถขาวใส่กับสีเทากันเนี่ยออกดุดันครับ
รางวัลชนะเลิศอันดับที่1
ก็ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันหน่อยดีกว่าโอ้โห
เดอะแบกแท็กซี่ครับเงินรางวัล 10,000 บาท
ก็มีโช้คไขว้ครับ
ได้แก่
นี่โช้คไขว้ เสริมแหนบเรียบร้อยพร้อมบรรทุกนะครับ โช้คไขว้จากอแมนด้าครับ นี่ ใครที่สนใจออกรถก็นี่เลยจากโตโยต้าเป็นหนึ่งครับ
ทีมจิโก้ นะนี้ผมต้องขอกราบเรียนเชิญนะครับผมคุณพรชนกนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอื่นๆด้วยในงานมีอีกเยอะ
ธีรพงศ์
เฮ้ยโตโยต้าสายดำก็มีอ่ะทุกคนดูดิ
ขอขอบคุณมากครับขอบคุณท่านผู้บริหารของเรานะครับเชิญ
นี่เสริมแหนบจัดทรงเรียบร้อยครับดำยกเป็นไฮดรอลิกแบบนี้เลย
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับเรียนเชิญครับ
มากับล้อ Giant XL3 ครับตัวนี้เป็นเพลาลอยครับรองรับน้ำหนักได้เช่นกันครับวงละ2ตัน5ครับ2วง5ตันครับ
ณ แบบนี้นะครับผมต้องขอกราบเรียนเชิญครับผู้จัดการฝ่ายขายโตโยต้าโคราช 1988 จำกัดนะครับคุณสถาพรแสงสิริเกียรติขึ้นบนเวทีขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ
โอ้สุดยอดมาพร้อมชุดแต่งนะครับ Forteza ZX ครับ สุดยอดเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมหน้าเวทีกันหน่อยดีกว่า มาเดี๋ยวเราพาไปดูคอนเสิร์ตจาก คุณเต้ตระกูลตอกันหน่อยดีกว่าปะ ทุกคนเราเจอรีโวนะครับหน้าไม่เหมือนใครเลยตัวนี้เป็นหน้า GR นะครับ ตัวออสเตรเลียแล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์ครับโอ้โหตัวจริงหล่อมาก เจ้าของไม่อยู่รถอ่ะไม่งั้นโอ้โหขอเจ้าของเปิดห้องเครื่องให้ดูแล้วนี่ก็มีฝากระโปรงครับ โอ้โหหล่อมากตัวจริงหล่อโคตร นี่เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันหน่อยดีกว่าว่าช่วงล่างเขาทำอะไรบ้าง รั้วสวยรั้วสวยทรงนี้ใช้งานจริงนะ นี่
เสียเวลา
ช่วงล่างรถแชมป์เอ็กเพก็จะมีการเว้าชัสซีเว้าตรงเตงครับแล้วก็เจาะหูหน้าสุดครับ
เพลงมาเพลงต่อไปนี้เป็นซิงเกิลอีกซิงเกิลหนึ่งผมพิเศษสำหรับคนที่
แหนบเชื่อม 12 มิล 3 คู่ครับแล้วก็โช้ค
ลืมแฟนเก่าไม่ได้นะครับ
แกน 20 ยาว 18 ครับโอ้โหหล่อมากเป็นโช้คของอามันด้าครับ
ก็ไม่มีอะไรจะบอกครับนอกจากคำว่า ไปนะครับ
สุด นี่แล้วก็มีชาวแก๊งรีโวนะครับที่มาจอดคือสวยทุกคันเลยคันนี้ปิดกันชนหน้าไปโอ้โหหล่อมาก เนียนๆแล้วก็มีไฟติดด้วยไฟตัวนี้ติดเสริมนะครับ หล่อแบบ clean ๆนี่แล้วมียางดีวันเลโซ่เป็นยางคู่หน้านะครับ
ห่วง
สวยสวย แต่ละคันต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาดูโอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับงานวันนี้ก็ต้องบอกกันเลยว่ามีทั้งกิจกรรมเกมคอนเสิร์ตแล้วก็รถสวยๆต้องบอกว่าครบรถจริงๆสุดท้ายแล้วนึกฝากการรับประกันล้อใจแอนไว้นิดนึงครับโครงสร้าง10 ปีสี2 ปีครับเจอกันที่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้นิวก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย